เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI เองนะครับ จากช่อง TONMAI STUDIO เองเนาะ คือในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนผมก็จะมารีวิวตัวละคร 5 ดาวตามปกคลิปเลยครับ บักสตีฟของเรานั่นเองเนาะทุกคนนี่ โอ้โห เกม Minecraft เป็นไง ตอนแรกผมเห็น Roblox ผมก็คิดว่า Minecraft เหมือนกันนะทุกคน แต่พอแบบมารู้จักเกมจริงๆ อ๋อ มันไม่ใช่นะครับ มันคนละเกมกันเนาะ บางที YouTube เนี่ยยังสับสนเลยนะครับ คือลงเกม Roblox ไปใช่ไหม แต่แบบข้างล่างเนี่ยมันขึ้นว่าเกม Minecraft เนาะ เออ เคยเห็นกันปะประมาณนั้นเลยฮะ โอเคครับทุกคนครับ ก็เป็นตัวละคร 5 ดาวเนาะสำหรับสตีฟ แล้วก็สตีฟเนี่ยหาได้จากตู้สุ่มนะครับ นี่ตู้สุ่ม 5 ดาวปกติเลยเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ ในเกมเนี่ยสตีฟมันจะมีชื่อว่าบ๊อบนะครับ นี่เห็นไหมบ๊อบ สตีฟนะมันจะเน้นไปทางเลือดซะมากกว่านะทุกคน เลือดกับการโจมตีเนี่ยมันโจมตีแรงแล้วก็เลือดเยอะเนาะ แต่ในเรื่องของ skill ultimate หรือ speed อะไรก็อาจจะเป็นแบบด้อยนิดนึงนะครับ ในเรื่องนี้ แต่ ultimate ของมันฟาร์มดีนะทุกคน โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ของผมก็แค่เลเวล3เท่านั้นนะครับ แล้วก็สตีฟเนี่ยมันยังสามารถ EVO เป็น 6 ดาวได้ด้วยนะ พอเราได้ 3 ตัวใช่ไหมครับ ใช้เพชร 650 EVO ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นฮีโร่บายนี่ฮีโร่บายก็เป็นเรื่องราวสยองขวัญใน Minecraft ไหมนี่ครับ ถือดาบ diamond ด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะ ไปดูว่าไอ้สตีฟเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ โอเคครับทุกคนครับมาแล้วเนาะ นี่เป็นไง สตีฟเนี่ยนะครับ มันลูกเล่นไม่ได้เยอะเนาะ มันจะมีแค่ท่าการโจมตีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูนะทุกคน มันจะยิงธนูครับ จึก แล้วมันก็เข้าไปฟันปึ๊บ ประมาณนี้ เลเวล3 damage ก็ประมาณ 104ป่ะ เออ อันนี้แค่เวล3นะครับ ประมาณ150ถึง200 ประมาณนั้นครับทุกคนครับ เดี๋ยวดูใหม่นะ นี่ครับ ยิงจึก แล้วก็ฟันจึก ประมาณนี้เลย มีแค่นี้เลยครับสำหรับท่าการโจมตีของสตีฟนะครับ แต่สตีฟเนี่ยมันยังไม่ได้มีความสามารถเพียงเท่านี้นะทุกคน สตีฟมันยังสามารถเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าสตีฟเนี่ยเลือดมันเหลือครึ่งหลอดเนี่ยมันจะทำการกินอาหารนะทุกคน ขนมปังใน Minecraft อ่ะ เออ นั่นแหละ มันจะหยิบขึ้นมากินนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองเนาะทำให้มันเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่สตีฟมันเหลือเลือดครึ่งหลอดเนาะทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าสตีฟเนี่ยมันกินเพื่อเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะ โอเคแต่ว่าไอการกินของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแค่กินแล้วก็จบ turn นะครับคือมันกินด้วยโจมตีด้วยนะคือมันได้ผลประโยชน์ทั้ง2อย่างเลยเนาะคือเพิ่มเลือดก่อนละครับแล้วค่อยโจมตีถ้าเป็นตัวทั่วไปเนี่ยผมคิดว่ามันเพิ่มเลือดให้กับตัวมันเองแล้วก็จบเลยนะแต่สตีฟไม่ครับมันเพิ่มด้วยโจมตีด้วยเนาะประมาณนี้นะครับ ไปเราไปดูความสามารถของสตีฟกันครับ นี่ตอนนี้เลือดมันเหลือครึ่งหลอดแล้วนะนี่ครับกินเสร็จปุ๊บก็ โจมตีต่อครับ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคมาคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมากด ulti ให้ทุกคนดูครับนี่ ulti ของมันเนี่ยโคตรปั่นประสาทนี่เป็นการสร้างปืนใหญ่ใน Minecraft ที่เราเล่นกันอะนี่ครับ บึ้ม เดี๋ยวนะอีเป็นไง โอเคประมาณนี้เลยครับสำหรับสตีฟ อันที่หนึ่งเลยมันจะยิงธนูครับแล้วก็ฟันด้วยดาบอันที่สองนะครับความสามารถของมันก็คือมันจะเพิ่มเลือดตอนเลือดมันเหลือครึ่งหลอดเนาะแล้วก็โจมตีด้วยครับอันที่3 skill ultimate ของมันเนี่ย ก็สามารถเคลียร์ wave ได้ดีนะฮะโอเคครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยในโหมดต่างๆกันนิดนึงเนาะเอาอันแรกนะครับ PVP ไม่เหมาะกับการเอาไป PVP เลยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะมันไม่เหมาะแล้วก็ต่อไปครับ story ผมคิดว่า story เนี่ยสตีฟถือว่าทำได้ดีครับเพราะว่า skill ulti ของมันเนี่ยสามารถเคลียร์ wave ได้ดีนะครับเดี๋ยวดูนะ นี่สร้าง ปืนใหญ่ครับแล้วยิง ปุ๊บ ตูมเคลียร์ wave แล้วครับประมาณนี้เลยผมคิดว่า story เป็นตัวที่ดีแต่ผมว่ามันอยู่ในระดับกลางๆเนาะมันไม่ได้โหดอะทุกคน เอาไว้แทงได้อยู่ครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยถ้ามีก็เล่นได้ครับ โอเคต่อไปก็เป็นโหมดInfinity ใช่ไหมโหมด Infinity เนี่ยผมก็มองว่าสตีฟก็ไม่เหมาะอยู่ดีนะครับสรุปเลยแล้วกันนะสตีฟเนี่ยผมว่าลง story โอเคที่สุดแล้วครับโหมดอื่นๆเนี่ยไม่น่าเอาไปลงเลยแต่ก็ใช่ว่า story มันจะเป็นตัวที่โหดนะทุกคนแค่ตัวมันเองเนี่ยเหมาะลง story มากที่สุดนะครับแค่นั้นเองเนาะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดของสตีฟคราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาสตีฟเนี่ยไปลอง PVP ดูนะครับด้วยเลเวลแค่3นี่แหละ ดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่านะฮะโอเคครับ มาฮะทุกคนครับในที่เจอทีมอย่างนี้ก็หมูดีครับเลเวลน้อยๆทั้งนั้นแล้วจังหวะนี้มาดาระเปิดเข้าไปตามด้วยแซนเขาสวนกลับมาด้วยแซนแล้วตามด้วยโบลี่ฮะ ไม่ปาดเข้ามาแล้วธานอสยังไงง้างต่อยตูมอุ้ยแรงอยู่เนี่ยแล้วเลงโงคุปาดเข้ามาแล้วบ๊อบผมเกือบล่วงสตีฟ ulti ได้โอ้โห ulti เร็วเหมือนกันแล้วเนี่ยตัวนี้แต่เลเวลแค่5ไงสกิดเข้าไปดิ บึ้มโอ้โหตัวละ300ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรก่อนถามจริงแล้วอาโทโดต่อยเข้าไปครับนี่แล้วโทโด ulti ตกสลับตำแหน่งกลับมาครับลดโล่เข้าไปด้วย แล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนดึง โดนเพนดึงเข้าไปครับแล้วผมตันเพนคืนไอ้หีเลือดเหลือ2เกือบตุย เพนเขาโดน stun ไปแล้วแล้วบ๊อบผมเพิ่มเลือดแล้วก็ยิงโอ้โห ยิงเลงโงคุตีลังกากันเลยทีเดียว แล้วเพนจะล่วงไหมเพนล่วงไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วเลงโงคุไปยืนอะไรตรงนั้นครับหน้าแล้วโบลี่ป่าเข้ามาครับไม่เป็นอะไรครับแล้วจังหวะนี้ทานอสง้างมาแล้วต่อยตูมบ๊อบผมล่วงลงไปแล้วครับทุกคนแล้วเลงโงคุยังไงปาดเข้าไปโทโดผมก็เกือบแตกเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้แล้วตูมหายไปกี่ตัวไม่รู้นะฮะโอ้โหเลงโงคุก็โหดจนเกินไปหรือเปล่าครับโอ้โหโทโดล่วงไปแล้วนี่หว่า โอ้โหแล้วมาดาระปาดเข้าไปโอ้ยโกโจล่วงเลนก็ล่วงครับจังหวะนี้ลุ้นกันแล้วแล้วโบลี่ปาดเข้ามาโอ้ไอ้นี่ก็ตายแล้วนี่หว่า <laughs> ทานอสง้างโอ้มแล้วทานอส ulti หรือเปล่าทานอสนี่ทานอส ulti มาครับบลูสโตน จังหวะนี้ยังไงฟันฟันฟันแล้วโอ้โหบ๊อบก็ล่วงไปแล้วด้วย โหแล้วแต่ละตัวจังหวะนี้เนี่ยเหลือแค่โอ้ย แล้วยังไงแล้วยังไงฟื้นกลับมาครับฟื้นกลับมาแล้ว โอ้โหพากไม่ถูกเลยจังหวะนี้ จะพูดอะไรลืมไปแล้วแล้วโบลี่ป่าเข้ามา ไม่สะกิดอะไรเลยครับแล้วแซนก็ไม่สะกิดเหมือนกัน เอสคานอป่า1ป่า2ครับ แล้วยังไงดีทานอง้างมาต่อยตูมไม่กระดิกครับบอกเลยแล้วมาดาระยังไงครับจังหวะนี้ ulti มาดาระไปโบลี่ล่วงไปแล้วแล้วแซนผมก็ ulti ได้เหมือนกันครับแซนเขาไม่น่ารอดโอ้โหไปทั้งแซนแล้วทานอสเลยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหพากเหนื่อยเลยจังหวะนั้นจะพูดอะไรก็ลืมไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเอาบ๊อบมา PVP เป็นไงบ้างฮะทุกคนในการรีวิวบ๊อบผมอาจจะเรียกบ๊อบบ้างหรือสตีฟบ้างนะครับก็ต้องขอโทษด้วยเนาะคือตัวละครตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเอาไป PVP ได้นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเลเวล 20 เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเนาะแต่ดูแล้วมันก็เป็นตัวละครหนึ่งเลยนะครับที่ ulti เร็วมากๆโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนใครที่มีสตีฟเลเวล 20 แล้วรอเอาไป PVP แล้วเนี่ยมันโหดหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะฮะผมเองก็อยากรู้เนาะ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าถ้าใครชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.